เกศสวัสดีค่ะ เกศสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะเมื่อนี้นะคะเราก็มาพบมาพอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในวันอังคารนะคะ วันที่ 5 กรกฎาคม 2565 นี้เนาะค่ะเนาะเมื่อนี้นะคะ เจกสิพาไปตามนะคะ แนวทางนะคะของปู่38นะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมานะคะ ปู่ก็ให้หลุดนะคะ ปู่ให้มา9กับ0นะคะก็หลุดนะคะเนาะงวดนี้นะคะก็เฮาก็ไปตามต่อคือเก่านะคะ เพราะว่าแนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะก็ขอให้ FC นะคะ ของเกดนะคะ ไปพิจารณาเอานะคะเนาะเพราะว่าแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะคะค่ะสำหรับ FC นะคะ ที่สอบถามเข้ามานะคะ สอบถามเข้ามาของแนวทางนะคะของคุณพ่อทาที่ได้ทาลูกสาวไว้นะคะ เกดได้โทรถามแล้วนะคะ คุณพ่อเพิ่นบ่อยากเฮ็ดให้นะคะเพิ่นว่างวดที่ผ่านมามันหลุดนะคะ เดี๋ยวสิผิดคำว่าคันบ่เข้าคุณพ่อเพิ่นสิเลิกเฮ็ดนะคะ เลิกเฮ็ดสูตรคำนวณขึ้นมานะคะ เกดก็ว่า FC ให้ตามนะคะ FC ให้ตามนะคะ ก็ขอให้คุณพ่อเพิ่นเฮ็ดให้นะคะก็ลองเบิ่งนะคะเนาะมันก็มีเข้ามีหลุดนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็มีแต่8กับ0นะคะก็หลายสำนักนะคะ ที่บ่เข้านะคะเนาะก็เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ ที่เอามาแบ่งปันกันนะคะเนาะเดี๋ยวเราไปตามแนวทางของปู่38ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
สูตรบนสูตรตัวนี้ศูนย์นี่
ครับ
หลักร้อยบวกมันเป็น9กับ0หัน
อืม
8กับ1เป็น9 9 0บ่มา
ครับปู
งวดนี้ก็หลักร้อย4มันก็ 4กับ1เป็น5
ครับ
5 6ถือมันตลอดเดือนมันผิดบ้างหัน
ครับ อืม ครับปูมีวันเมื่อกี้9กับ0มากๆครับปูเนาะครับผม
5กับ6เอา5ตัวเดียว
ครับปูล่างนี่ครับท่านผู้ชมนี่ครับปูฟันนะครับ7ตัวมา2ตัวล่างปูเน้นที่หาครับปูว่า5กับ6แต่ปูว่า6มา6จะไปบนล่างจับคู่หาคือหา 5 7 5 8ปู
แม่ ไปสองตัวครับ
ครับนี่ครับปูจับคู่ที่5 7 5 8เท่านั้น2คู่เท่านั้น
หลักร้อย
ครับ
เอา 3ไป
หลักร้อย
5กับ3กับ5เอา3ตัวนั้น
ครับ
บางทีนี่มันมาที่
ครับปู
นี่5ก้อนก็ดี8
ไอชุดนี้หลักร้อยหรอปู
หลักร้อยนี่แถวนี้
ครับ
มันมาเขาสองตัว
3กับ 5 เด่นตัวไหนปู3กับ5ได้เด่นกว่ากัน
เอา 3 3
เด่นที่3
3หลักร้อย
หลักกับ6นี่
6หลักหน่วย
หลักหน่วยบน
หลักหน่วยบน6
ครับ จับใส่
3 316 306ไม่ใช่
316 306ครับปูเอา012จะบ่เป็น326บ่ปู
นั่นแหละ
เพราะว่าเลขติดปูมันนี่เลขติดปูจะ012มันบ่ปู
แม่นแหละ
แล้วก็ปู
ใส่รวด ปูเอาหกตัวเดียว
6บนตัวเดียว
โอ้ใส่ทุนนั่นแหละ
ก็จะได้06 16 26เนาะปูเนาะ
นั่นแล้วไม่ใช่นั่นแหละ
เท่านั้นมันบ่ปู เอาปู
หกไทย
มันมาล่าง61 16ที่ขึ้นบนบ่ปู
นั่นเดียว หกไทยได้เลยมัน
ครับ
บนหกไทย
ได้แค่นี้บ่ปูงวดไอ
มีเท่านี้
โอ้ฟันที่6 6หลักหน่วย ครับ อันนี้ล่าง
นี่เส้นแหละ
ครับปู ล่างนี่คือ เล่นให้หา โอ้ครับท่านผู้ชม ปูฟันที่57 58สองคู่เท่านั้นบ่ปู
มีเท่านั้นแหละ
โอ้
คือว่าเป็นโคกเล่นน้ำมัน
หกก็เล่นบ่ปู
ของเขาเจ้าถือ
นี่แหละ ครับมาตามนี้ที่ปู เอาบนนี้ฟันหกตัวเดียวบ่ปู
หกตัวเดียวมากันเด็ก
บนฟันหกตัวเดียว
หกตัวเดียว
ครับปู
หกไทยหกไทยเลย
เอาปูชุดล่างนี่จะบอกมาสามตัวสามเข่าสามตัวบนครึ่งงวดที่แล้วบ่ปู7ตัวมา2ตัว
นั่นเดียวยังวันนี้หา
ครับ โอ้หนึ่ง
นี่
ครับปู57
57 58
ครับปู57 58เราปูเนาะ
ถ้าปีเกียรติ
ครับผม
2 ปี57 58
ครับ
จนคือกันมันเข้ากันเนี่ย
ครับปู
57 58
ครับสูตรนี้ก็มาหากับหกกันเน้นปูเน้นที่หาตัวเดียวมาปู หกนี่จะไปบน
หกมาบน
ครับปู
คือ ตัวนี้ก็หันสองบ่มีแม่นบ่ล่ะ
ครับ
กูว่าสองบ่มี
ครับปู
งวดหกบ่มีล่างนะ
ครับ
ตัวเดียวมา
ค่ะครับปู
หลักร้อยผู้ก็ยังบอกอยู่หลักร้อย โอ้หลักสิบล่าง บวกสองครั้งบวกสี่คงที่
ครับ
มันได้งวด
ครับปูได้ครับอันนั้นที่เขาเจ้าได้มาทั้งบนทั้งล่างเลยบ่ปู
ทั้งบนทั้งล่างอย่าง
ครับ
เมื่อนี้มันออก หลัก เลขหกหลักสองเทีย
ครับ
หกสองครั้งหลักสิบล่าง
ครับ
บวกสี่ มันก็เป็น หกมันบ่มีหกหมด
บ่มีหกวันนี้
ห้าก้อนก็ เป็นสองบ่มี
บ่มีสอง
นั่นแหละปู่ก็ยังบอก
ไอ้งวดนี้คือว่าได้มาหากับหกแต่ว่าตัดไปเพราะหกบ่มี
บ่มี
เหลือหาตัวเดียวเนาะปูเนาะ ล่างนี่คือว่าเด่นห้า
ห้า
แล้วก็57 58เนาะปูเนาะ บนเด่นหกเนาะปู ครับผม
หลักร้อยโอ้หลักสิบล่างหนึ่งสองครั้งบวกที่คงที่
ค่ะ นี่แหละค่ะ แนวทางนะคะ ของปู่38นะคะ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 นี้เนาะค่ะเนาะ บนนะคะ ปู่ให้6นะคะ บนปู่ให้6นะคะ จับคู่ 306 316 06 16 นะคะ ตัวเด่นนะคะของปู่นะคะ เป็น 06 นะคะ เป็น 06 นะคะ ล่างวิ่ง 5 นะคะ จับคู่ให้57กับ58นะคะ ตัวเน้นของปู่นะคะ57นะคะเนาะ หลักร้อยนะคะหลักร้อยที่ปู่ให้มานะคะ มี3กับ5นะคะ3กับ5นี่นะคะ เลข7โตนะคะ เลข7โตของปู่นะคะ งวดที่ผ่านมาปู่ให้9กับ0นะคะหลุดนะคะงวดนี้นะคะ ก็เอาไว้ทะแนมเบิงนะคะ แนวทางของปู่38นะคะเนาะ แคปหน้าจอไว้ทะเบิงเลยนะคะ แนวทางนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ชอบนะคะก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่เกดพาโชคด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อสิบ่พลาดตัวเลขเด็ดๆนะคะ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้ทะเบิงนั้นค่ะ ท่านใดชอบก็ตามนะคะ ท่านใดขัดก็คือผ่านนะคะ เพราะว่าเกดก็ได้เอามานำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ ก็ขอให้ FC นะคะ เอาไป พิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะนะคะ แนวทางมีเขามีหลุดเนาะค่ะ สำหรับท่านใดชอบนะคะ ก็รีบไปหาจับซื้อไว้เลยนะคะ เดี๋ยวสิเข้ากับเลขดังเลขอันก่อนนะคะ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 นี้นะคะ เกดก็ขอให้ถูกหวยรวยไปด้วยกันนะคะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ แนวทางนะคะ เพราะว่าปู่กับมักนะคะ เน้นที่3นะคะหลักร้อยปู่เน้นที่3นะคะหลักร้อยมี3กับ5นะคะงวดที่ผ่านมาปู่ก็ให้4นะคะ กับเขาเนาะค่ะเนาะหลักร้อยนะคะ แต่ว่าจับคู่ให้นะคะ หลุดนะคะงวดนี้เขาก็ตามต่อกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะ สุดท้ายนี้นะคะ เกดก็ขอให้ FC ของเกดทุกคนทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะ ขอให้ร่ำๆรวยๆสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็มีเพียงเท่านี้นะคะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ